สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ ผมสามารถที่จะพูดคุยตอบแชท เพื่อนๆได้ทั้งวันเลยนะครับ ในกรณีที่นะครับติดต่อผมในวัน ปกตินะครับ ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็มีหลายๆช่องทางนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนนะครับ นั่นก็คือ Facebook นะครับเพื่อนๆ ซึ่ง Facebook ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ แคปไปเลย นะครับ ก็เข้าไปแอด กันเป็นเพื่อนกันจะเยอะนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับวัตถุมงคลนะครับ ให้เพื่อนๆได้นะครับศึกษากันนะครับ ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ข้อมูลแน่นๆ แบบนี้นะครับเผื่อมีรุ่นไหนที่ตรงใจเพื่อนๆก็ทักแอดมินเข้าไปทำการซื้อขายได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นก็คือ นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็เป็นอีก นะครับ หนึ่งช่องทางในการที่จะนะครับให้เพื่อนได้รับความสะดวกนะครับ ก็ลองเข้าไปนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ วัตถุมงคล ที่ลงอยู่ใน นี้ทั้งหมดนี้ล้วนแต่ผ่านมือผมแล้วทั้งสิ้นนะครับดังนั้นนี่รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพบกับนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมนะครับ ก็เริ่มจากที่ของเริ่มจะหายากนะครับนั่นก็คือสีผึ้งปี 62 นะครับไม่ว่าจะเป็นตลับแอปเปิลแบบนี้นะครับ หลวงพ่อท่านหุงเองอันนี้เป็นของตู้วัดนะครับแต่เป็นสีผึ้งวาระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้สีผึ้งจันเพนนะครับ ข้อมูลก็อยากรู้ข้อมูลแน่นๆก็เข้าไปศึกษาได้ในไทม์ไลน์ผมนะครับหรือไม่ก็ Facebook Fanpage นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ หลวงพ่อท่านเก่งในเรื่องของปลัดขิกสีผึ้งนะครับแล้วก็ตะกรุดด้วยนะครับซึ่งตะกรุดที่เป็นตำนานก็ตะกรุดมหาลาภหอฉันนั่นเองนะครับบอกเลยว่านะครับสุดๆนะครับ ใครมีใครก็หวงแหนใครก็ตามหากันอยู่นะครับในสายเก็บนะครับ เนื่องจากมวลสารนี่ แบบเดียวกันกับ ของ ที่อุดในกันมีดของรุ่นหอฉันนั่นเองนะครับหลวงพ่อท่านจานมือทุกดอกนะครับแล้วก็ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดพัด ตัวเดียวกับที่ตอกที่ มีดหอฉันแล้วก็โค้ดตัวนะ นะครับตัวเดียวที่ต่อกับเหรียญหอฉันนั่นเองนะครับเหรียญหอฉันแบบนี้นะครับที่ตอก โค้ดอันนี้เป็นนวะลงยาสีน้ำเงินนะครับเพื่อนนะครับหายากมากนะครับก็ได้เข้ามาอีกนะครับคืออะไรก็ตามที่ผมมีเกินหนึ่งนะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับอย่างนวะลงยาสีน้ำเงินนี่ผมมีแล้วนะครับดังนั้นผมไปเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีนะครับสวยครับ สภาพนี้ถือว่าสวยเลยนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ส่วนปลัดขิกนี่ไม่ธรรมดานะครับเป็นไม้ขนุนนะครับเบาๆแบบนี้ รอยจานเนี่ยครับ หลวงพ่อเลยนะครับจานหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับมีจานหมึกดำ กับหมึกขาวนะครับเป็นแจกกรรมการนะครับแบบนี้แจกกรรมการนะครับได้มาจากกรรมการวัดเลยนะครับ ก็ราคาไม่แรงนะครับหายากนะครับผมได้มาเบาผมก็เปิดเบาๆนั่นเองนะครับบวกบางๆนะครับเพื่อนๆสนใจก็รีบทักมานะครับ มีดในตำนานอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือ รุ่นหอระฆังปี 60 นะครับสาริกาแบบนี้สร้าง 500 เล่มนะครับหมายเลขนะครับ หมายเลขนะครับ349หรืออะไรประมาณนี้นะครับ39 394เลยประมาณนี้ครับมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับมันมืดนะครับก็ประมาณนี้นะครับรู้แต่ว่าสวยนะครับ อาจจะมีรอยจานนะครับที่ลงเหล็กจานที่แหมตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ รวมทั้งนี่เลยนะครับ ข้อมูลก็ลงไว้นะครับหมายเลขอะไรเดี๋ยวไปดูเอานะครับตอนนี้ผมก็มองไม่ค่อยชัดนะครับมันมืดนะครับสายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพื่อนๆก็นะครับ เป็นรุ่นที่นิยมนะครับปลูกเสก4วาระกับ1ไตรมาสนะครับนิยมมากนะครับตอนนี้เริ่มหายากนะมันจะเริ่มหายากหายากมานานแล้วนะครับนานๆที่จะหลุดเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับยุคนี้แบบนี้นี่ใครเก็บได้เก็บนะครับเพราะว่าของจะหลุดออกมาแบบนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนมือ แต่ถ้าลองเป็นเศรษฐกิจดีๆนี่เพื่อนๆ จะไม่ได้เห็นแน่นอนนะครับผมเองผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับเพราะใครมีใครก็แข็งไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าของดีมีประสบการณ์นะครับแต่หลายท่านนี่เอาไป แขวนเอาไปเลี่ยมห้อยแขวนคอเลยนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มากนะครับรุ่นหอฉันหอระฆังพวกนี้นี่ปี 60 นี่ ผ่านวิธีเสา5ปี 60 นะครับ1 เมษายนปี 60 เสา5ตัวผู้ด้วยนะครับแล้วก็ปลุกเสก ไตรมาสด้วยนะครับใครที่หามีดเสา5ไม่ได้ หามีดไตรมาสไม่ได้ก็นี่แหละ ไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะครับหอระฆังปี 60 นะครับผมบอกเลยนะครับซองเดิมแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับเพื่อนทักมาเลยนะครับ หรือจะเป็นนะครับราคาเบาๆครับสาริกาปี 64 ไม้คูณตายพายแบบนี้ก็มีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นมีดปากกา 2.5 นิ้วนะครับไม้ขนุนตายพายครับสีเหลืองอลามดุจทองคำแบบนี้ก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนราคาไม่แรงนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดเขาล้อนะครับ ผมบอกเลยว่าพุทธคุณสูงนะครับ แน่นอนนะครับ มีคนเอาไปใช้แล้วนะครับมีประสบการณ์ผมทักไปถามแล้วนะครับ เขาก็บอกว่านะครับเขา โดนกลั่นแกล้งจากญาติพี่น้องอะไรประมาณนั้นนะครับมีของคือเขาเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรประมาณนั้นแหละครับบรรพบุรุษเขานะครับ เขาเป็นเขยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ สบายตัวนะครับมีของดีป้องกันตัวนะครับไม่มีอะไรมากวนใจนะครับอันนี้ก็ จากปากของลูกค้านะครับไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พุทธคุณมีดหลวงพ่อเดิม นะครับ เหล็กศาลาเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ สุดยอดขนาดไหนก็นะครับต้องไปถามคนแถววัดเขาล้อดูนะครับทำไมเขาถึงห่วงกันนะครับเพื่อนนะครับ นอกจากเช่าไปก็ได้ร่วมบุญสร้างโรงครัวด้วยนะครับเพื่อน นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับคุณพระปราบมารนะครับหมายเลข123นะครับ เฉียวไปเฉียวมาไม่มีเจ้าของนะครับ อยากได้ติดจองแต่อยู่ๆก็ไม่พร้อมครับตอนนี้รอเจ้าของแน่นอนนะครับมีดวาระใดๆก็ตามครับที่ต่อโค้ดวัดนะครับแล้วมีหมายเลขเนี่ย อันนั้นคืออนาคตไกลแน่นอนนะครับคุณพระปราบมารเนี่ยเป็นมีดที่หลวงพ่อ พัดท่านดำริให้สร้างเองนะครับปลุกเสกเข้มขลังมากนะครับ ยันที่ใช้ก็เป็นยันครูของหลวงปู่เทพวัดสาเลแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทั้งนั้นเลยนะครับ การจะหามีด 5 นิ้วที่มียันแบบนี้ต้องเป็นมีดวาระเท่านั้นนะครับ ถึงจะเจอนะครับถ้าเป็นมีดวาระก็จะเป็นครับน่องสิงหน้าเกี้ยว นะครับกงจักรนารายณ์เสมาเต็มใบเสมาครึ่งใบเท่านั้นนะครับจะหายันครูแบบนี้ก็ต้องมีดวาระนะครับอย่ารอให้แพงนะครับทะลุครึ่งหมื่นไปหมื่นก่อนนะครับเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็วิ่งหาตอนนี้ยังพอหาได้นะครับในราคาที่ เบาๆนะครับแต่ต่อไปเนี่ยนะครับเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นนี่บอกเลยว่าพลิกแผ่นดินหาแน่นอนนะครับมีดพวกนี้นะครับมีประสบการณ์สูงนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำก็ครับนั่นก็คือ มีดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับถือว่าเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ รุ่นแรกนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับเสมาครึ่งใบแบบนี้แล้วก็ตอกลายยันแบบนี้เพื่อนๆดูนะครับ สวยงามมากนะครับมีมาแบ่งทั้งหมด3เล่มนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ทักมาเลยนะครับเพื่อนหายากแล้วนะครับราคาขยับแล้วนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไอประเด็นราคานี่ไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าจะหามีดได้ไหมนะครับเพราะว่าศักดิ์ศรีเลื่อนรุ่นแรกนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้เช่าไม่ได้จองไม่ได้เก็บเหมือนกันนะครับพอเพื่อนๆทักหาผมไปถามไม่มีเลยนะครับ คนที่จองไว้เยอะๆเขาก็จะแบ่งแค่เล่ม2เล่มแล้วเขาก็จะเก็บนะครับแล้วเก็บแต่ละคนนี่ไม่ได้เก็บเล่มเดียวนะครับเก็บ3เล่ม4เล่มทั้งนั้นนะครับเก็บไว้ เพราะว่าอนาคตมีแน่นอนนะครับเพราะว่ามีดวาระใดๆก็ตามที่ออกโดยวัดนะครับตอกทั้งโค้ดวัดแล้วก็มีหมายเลขนะครับและถ้าเป็นวาระพิเศษแบบนี้นะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับต่อไปคุณจะต้องถามหาต่อไปจะมีในสารบบแน่นอนนะครับมีงานประกวดอะไรพวกนี้จะมีรุ่นนี้แน่นอนนะครับดังนั้นราคานะครับมีมาแบ่งปัน3เล่มนะครับกำลังจะเข้ามายังมาไม่ถึงนะครับเล่มนี้เป็นเล่มส่วนตัวของผมนะครับ ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อนะครับอายุ100ปีนะครับ12พฤษภาคม64นะครับ ผม รู้สึกว่ารุ่นนี้ผมจะปล่อยไปประมาณเกือบ50เล่มแล้วนะครับ แล้วเข้ามาล่าสุดก็คือ2เล่มนะครับแล้วเล่มนี้เหลือเล่มสุดท้ายนะครับสวยนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยเลยนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าเสกไม่เข้าแล้วนะครับเสกนานมากนะครับตอน ช่วงที่โควิดระบาดรอบล่าสุดนะครับ ปิดวัดนะครับไม่ให้ใครเข้านะครับหลวงพ่อท่านก็ ไม่ได้ไปไหนก็เสกมีดเลยนะครับเสก ทุกวันนะครับจนถึงวันที่12พฤษภาคมที่เปิดให้คนเข้าไปแล้วก็จัดพิธีเสก ท่านก็เสกอีกรอบนึงเลยนะครับหรือจะเป็นคุณพระปราบมาร ในเวอร์ชั่นแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับด้ามงาฝักงาแหมเงิน ผมบอกเลยว่าโคตรหายากนะครับเล่มนี้นี่ไปจีบลูกศิษย์สายตรงเลยนะครับจากวัดนะครับ เขาแบ่งจนเพลินว่างั้นเถอะ เขาเก็บไว้ประมาณ 3-4 เล่มนะครับแบ่งจน ผมไปถามสุดท้ายนะครับจึงได้เล่มสวยมาดังนั้นเล่มนี้ถือว่าเล่ม เป็นเล่มที่สวยที่สุดเท่าที่เขามีนั่นเองนะครับและก็สวยจริงๆนะครับรอยจานแบบนี้นะครับ ใหม่ๆที่เพื่อนๆเห็นนะก็ผมบอกเลยว่าเป็นรอยจานของพระอาจารย์เอนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็คือ หลวงพ่อนะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับ จะหา 2.5 นิ้วที่ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อีกฝั่งเป็น เสมาเต็มใบนี่ก็ยากนะครับต่อโค้ดวัดมีหมายเลขนะครับหมายเลข31นะครับจำนวนการสร้างนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับแต่ที่ เคยเห็นเนี่ยมันจำไม่ได้เท่านั้นนะครับว่า59หรือ69เล่มประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเยอะสุดคือไม่ถึง100นั่นเองนะครับบอกเลยว่าไม่ถึง100เล่มนะครับ แล้วก็จองกันนานมากนะครับจองตั้งแต่ ต้นปี63นะครับมาเสก ให้อีกทีก็ปลายปี63เลยนะครับเพื่อนๆนะครับจองนานมากเพราะว่าทำยากทำสวยด้วยนะครับเป็นมีดที่สวยและน่าเก็บนะครับ อนาคตนี่มันทะลุหมื่นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับทะลุหมื่นไปไกลอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ มีดปลาของวัดด้วย หรือจะเป็นนะครับ มีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักมีด8รอบนะครับเหล็กน้ำพีแบบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับถ้าเล่นสายนี้ต้องรู้จักมีด8รอบนะครับถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ มีคนจับพลังนะครับในสายที่นั่งวิปัสสนาแบบนี้เขาก็ จับมาในบรรดามีดที่มีพลังสูงๆจริงนะครับที่จับพุทธคุณได้นะครับอันนี้มันเป็นไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมก็พูดให้ฟังตามที่ ลูกค้าผมนะเขาเช่าผมไปแล้วเขาเอาไป มีญาติมีอะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็บอกว่า ก็จะมีมีด8รอบหอฉันหอระฆัง พวกปีลึกทั้งหลายนั่นแหละครับที่มีพุทธคุณสูงแต่ว่า รุ่นหลังๆมานะครับก็มีเช่นกันนะครับ ก็มีเช่นกันนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ เขาก็บอกแค่ว่าสูงแค่นั้นเองนะครับเขา เช่าผมไปเยอะนะครับหลายเล่มนะครับหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็บอกว่า ใช้ได้หมดเลยนะครับมีคนจับพลังให้แบบ เป็นอาเป็นอะไรเขาประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่ามีพุทธคุณสูงพึ่งพาได้ ทุกเล่มทุกรุ่นมีประสบการณ์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะใหม่ๆที่เพิ่งปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตไม่ว่าจะเป็นวาระใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นายทุนมาขอสร้างนะครับ อย่างที่ล่าสุดที่ผมนั่นไปก็ อย่างสิงหราชราชามีทรัพย์นะครับปี63อันนั้นเนี่ยโอ้โหมีคนใช้แบบมีประสบการณ์แบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรวมทั้งมีดวัดแบบนี้นี่นะครับ บอกหลับไม่เคยนอนหลับครับแค่สาริกาปี64เอาไปใช้บอกโอ้หลับสบายนะครับ ไม่มีอะไรมากวนนะครับนี่ก็คือคำบอกเล่าจากลูกค้าที่เช่าไปนะครับผมไม่ต้องไปแต่งเรื่องมาพูดอะไรเยอะแยะนะครับคนที่ ดูผมมาตั้งแต่แรกผมพูดแบบนี้เขาเชื่อนะครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเขาบอกโอ้ย นะครับ <laughs> โม้อีกแล้วนะครับก็อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแสดงว่าคุณเนี่ยจะพลาดของดีนั่นเองนะครับ วัตถุมงคล ถ้าในยุคนี้ก็ต้องหลวงพ่อพัฒน์นะครับถ้าเป็นมีดหมอนะครับผมบอกเลยว่าอย่ารอให้นะครับอนาคตที่แบบว่า ใกล้เกลือกินด่างนะครับหรือว่าเกิดทันยุคแล้วไม่ได้มีไว้สักชิ้นนี่ผมว่าถือว่าพลาดเลยนะครับ อารมณ์เดียวประมาณกับเราเกิดทันในยุคของหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับเพราะว่ายุคนั้นนี่นะครับหลวงพ่อเดิมท่าน เขาบอกว่าสุดยอดมากนะครับ ถือว่ามีดหมอของท่านนี่สุดยอดจริงๆนะครับแต่งั้นนี่เราเกิดมา ทันในยุคของหลวงพ่อพัฒน์นะครับได้เห็นท่านนะครับได้ชื่นชมบารมีท่านนะครับได้มีโอกาสได้ใช้วัตถุมงคลแท้ๆนะครับ ที่เพิ่งเช่าหามานะครับจาก คนข้างในวัดนั่นเองนะครับโดยเฉพาะปีใหม่ๆเนี่ยผมได้มาจากคนข้างในนั่นเองนะครับเวลามียอดเขาจะทักบอกผมนะครับผมก็จะตัดมานะครับดังนั้นนะครับจึงได้ในราคาที่ ไม่แพงนะครับ ผมแปะราคากลางทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมา เห็นราคาแล้ว นะครับบางทีตกใจนะครับมันเป็นราคานั้นจริงๆนะครับราคาที่ ผมเปิดนี่เป็นราคากลางจริงๆนะครับแต่ส่วนราคาปิดเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมนะครับราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ถ้าเล่มไหนเนี่ยผมได้มาเบาเนี่ยนะครับ ผมลดให้ได้เยอะเลยนะครับแต่ถ้าเล่มไหนไม่ได้ชิ้นไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆนั่นเอง นะครับ หรือจะเป็นนะครับ ผ้ายันตอนนี้ก็ฮอตฮิตมากนะครับผมบอกเลยว่าแบบนี้หายากนะครับผ้ายันฝ่ามือ100 ปีนะครับที่จะมี นะครับจานตัวมิแบบนี้นะครับเป็นหัวใจพระคาถานะครับ หรือจะเป็นลายเซ็นแบบนี้นี่หลวงพ่อท่าน เซ็นให้เองนะครับหรือจะเป็นฝ่าเท้าปี60แบบนี้เพื่อนๆนะครับผมบอกเลยว่าหายากสุดๆนะครับปี60นะครับ เนี่ยครับการที่จะมีลายเซ็นแบบนี้ของหลวงพ่อ1จุด นะครับแบบนี้เป็น2จุดนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยนะครับ นี่ด้วยนะครับ นี่ด้วยนะครับ ออปชั่นเต็มครับผืนนี้นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับผมได้มาในราคาเบานะครับผมเคยถามแพงกว่านี้เยอะนะครับ เอาง่ายๆเลยครับผมบอกแล้วผมประมูลได้มานะครับผมเอามาเผยแพร่มาแบ่งปันนะครับ ผมกำลังตามเก็บนะครับกำลังบ้าผ้ายันอยู่ครับตอนนี้นะครับใครไม่เก็บผมเก็บนะครับ ถ้าผมเห็นผมไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่านะครับผม ยินดีติดมือครับของพวกนี้มันหายากนะครับผมบอกเลย มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับดังนั้นนี่ผมเอามาแบ่งปันเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ใครที่สนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระพุทธกาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานถึงครับผมสาธุครับผม